สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีธนูนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมนะ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคม ใครที่ตรงกับลัคนาราศีธนู วันเกิดไทยหรือตะวันตกตามที่แม่หมอระบุเนี่ยคุณสามารถเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปเนาะ ฝาก YouTube ใหม่แม่หมอนะ YouTube นารีสารพัดเรื่องเล่านะคะ ก็จะเล่าทุกเรื่องที่คุณอยากจะรู้อยากจะฟังสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ มาดูดีกว่า คนลัคนาราศีธนูในเดือนพฤษภาคม 2566 นี้ คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> The Justice นะคะ The Fool สามไม้เท้า สามดาบ สี่ดาบ หนึ่งดาบ King of Cup นะคะ The Sun The Sun มา แปดดาบ The World The Sun ก็มา The World ก็มา ไพ่ใหญ่ขึ้นเนาะ ห้าดาบ เก้าถ้วย โอ้ย The Emperor ก็มานะคะ Knight of Swords อัศวิน ถือดาบ The Moon สองดาบสองดาบ สำหรับคนลัคนาราศีธนู ในเดือนพฤษภาคมนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า ไอ้ที่ผ่านมาของคุณเนี่ยโอ้จริงๆแล้วจะบอกว่า คุณอาจจะเคยเป็นคนที่มีอำนาจปะ มีอำนาจ มียศศักดิ์ มีฐานะ ฐานันดรศักดิ์หรืออะไรก็แล้วแต่บางคนอาจจะเคยเป็นรัฐมนตรีสสสวนักการเมืองประธาน แกนนำหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะ คุณเคยมียศศักดิ์แล้วมันโดน อาจจะบางคนนะ บางคนอาจจะมีคดีความแบบว่าเคยติดคุก ติดตารางก็ได้นะเคยโดนจับกุม เคยเหมือนกับว่าถูกใส่ร้ายถูกใส่ความอย่างเช่นบางคนอาจจะถูกมาตรา112ก็แล้วแต่นะ คือหรือบางคนอาจจะถูกคนใกล้เคียงคนหัวหน้า คนใกล้ชิดหักหลัง ก็เป็นได้นะ ทำให้รู้สึกว่า ชีวิตมันเสียความรู้สึกอย่างมากๆหรือคุณอาจจะไปเจอศัตรูที่มันแข็งมากๆแข็งมากๆแล้วคุณยากที่จะต่อกรและที่ผ่านมาเหมือนกับคุณเป็นผู้พ่ายแพ้ หรือคุณอาจจะอยู่ในพันธนาการที่ อึดอัดมากๆในตอนนี้ ไม่ว่าจะเรื่องการงานก็อาจจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่โดน คนรอบข้างบริวาร ใส่ร้ายใส่ความ กดดันคุณให้คุณแบบ ออกจากงานก็ดี หรือว่าให้คุณอยู่ไม่ได้ให้คุณรู้สึกมันไม่มีทางออกกับชีวิตอ่ะมันรู้สึกเครียดไปหมด หรือบางคนอาจจะมีภาระอะไรบางอย่าง ซึ่งมันจำจะต้องอยู่ในสภาวะที่อึดอัดทุกข์ระทมอ่ะ เครียด พูดง่ายๆว่าเจอแต่คนไม่จริงใจในรอบตัวของคุณอ่ะมีแต่คน ประจบประแจงมีแต่คนมุ่งหวังเอาแต่ผลประโยชน์มีแต่คนมุ่งที่จะทำร้ายกันเพื่อแย่ง ผลประโยชน์นะคะแย่งงานแย่งเงิน ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวหรือ คนในองค์กรก็ได้นะคะบางคนถึงขั้นใช้ลักษณะแบบ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ด้วยกลไม่ได้ด้วยกลก็ด้วยมนต์ไม่ได้มนต์ก็คาถา ก็เจ้ากรรมนายเวรบางคนก็ใช้คุณไสยมนต์ดำ ถ้าคุณ ไม่เชื่อเรื่องคุณไสยมนต์ดำก็สุดแล้วแต่คุณนะคะ แต่จะบอกว่ายิ่งคนระดับสูงๆยิ่งคนระดับเล่นการเมืองยิ่งคนระดับอำนาจใหญ่โตเนี่ย คนเหล่านี้เขายิ่งมีหมอดูประจำตัวและยิ่งทำพิธีทางไสยศาสตร์เยอะ <laughs> เพื่ออำนาจเพื่อผลประโยชน์ไงเพื่อการขจัดคู่แข่งขันเฮ้ยมันมีอยู่แล้วแหละและคุณก็อาจจะพัวพันอยู่ในสิ่งเหล่านั้นซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถูกไหมแล้วบางครั้งมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัด กับที่ผ่านมาแต่เหมือนกับว่าในเดือนนี้ น่าจะโชคเข้าข้างคุณนะ เพราะเป็นเดือนแห่ง The Emperor ก็มาเนี่ย The World ก็มา The Sun ก็มา The Justice ก็มามีแต่ไพ่ดีๆมาช่วยคุณ The Fool ก็มาหนึ่งดาบก็มา มันเหมือนกับ โชคชะตาอำนาจมันเวียนมาถึงคุณ เขาเรียกว่าแข่งอะไรก็แข่งได้แต่อย่าไปแข่งบุญภาวาสนา ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยดวงคุณมันอาจจะดาวดวงคุณมันอาจจะตกใครก็เลยทำอะไรคุณได้เอาเปรียบคุณได้กดรัดคุณได้บีบคั้นคุณได้ทำให้คุณรู้สึกเครียดถึงขั้นเจ็บป่วยก็มีนะ บางคนใช้คุณไสยถึงขั้นเจ็บป่วยก็มีแหละ แต่ในเดือนนี้ มันเหมือนพลังแสงอาทิตย์มาช่วยคุณอ่ะพูดง่ายๆก็คือดาวพฤหัส รอบนี้มันเหมือนกับพัดพา สิ่งที่มันไม่ดีอริศัตรูความโชคร้ายความอึดอัดของคุณออกไปจากชีวิตคุณแล้วนำพาเอาความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งความมียศศักดิ์ มาสู่ตัวคุณ ในไพ่สามรับนี้ สำหรับคนแรนดอมนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของความรัก แต่เน้นไปในเรื่องของการงานความมีชื่อเสียงยศศักดิ์ตำแหน่ง เป็นส่วนใหญ่ ในเดือนนี้ใครที่ลงสมัครสสสวรัฐมนตรีก็ช่วงแห่งการเลือกตั้งนะพฤษภาคมเนี้ยใครหวังตำแหน่งงานเนี่ยบางคนอาจจะได้ไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลยนะ ก็ไปดูเอาเองนะว่านายกรัฐมนตรีมีใครเกิดราศีลัคนาราศีพฤษภ ไม่ใช่พฤษภธนูไหม คนธนูนะส่วนใหญ่มักจะได้อยู่ในแวดวงราชการ หรือไม่ก็อยู่ในแวดวงของพวกการบันเทิง แล้วมักจะโกอินเตอร์และมีชื่อเสียงขึ้นสู่ระดับ สูงได้เลยอะสูงสุดได้ คนลัคนาราศีธนูส่วนใหญ่จะเด่นในเรื่องของ การงานชื่อเสียงเกียรติยศความรุ่งเรือง เป็นหลัก เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมีวาสนาในการที่ จะมีอำนาจในการ ปกครองคนนะคะ และในเดือนนี้คุณก็ถ้าคุณคิดจะสมัครลงเล่นการเมืองสมัครเลือกตั้งสมัครตำแหน่งนายกสมัครสสสมัครสว สุขสมหวังค่ะได้แน่นอน ได้คะแนนเสียงแบบนำริ้วเลยแหละแล้วชีวิตคุณจะหลุดพ้นจากอะไรที่มันอึดอัดบางคนที่มันมีคดีความอะคดีความ112หรือคดีความอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นชะงักติดหลังอะ คดีเนี้ยมันจะได้รับการแก้ไขนะคะหรือคุณจะหลุดพ้นจากคดีตรงนี้ได้มีชีวิตที่เป็นอิสระมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะมีการเริ่มต้นชีวิตเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เลยนะ ใครที่อยากจะเข้าวงการการบันเทิง ดารานักร้องนักแสดง เข้าไปได้เลยค่ะ คุณจะไปสู่โกอินเตอร์ทั่วโลกจะเด่นดังอ่ะจะมีชื่อเสียงคุณจะได้รับการตอบรับอย่างดีเลยนะคะ ชื่อเสียงจะโด่งดังทำอะไร เป็นเดือนแห่งความ เจริญรุ่งเรืองอ่ะ ถามว่าในเรื่องของความรักคุณมีเกณฑ์จะได้มาไหมมันก็มีไพ่ความรักขึ้นนะ แต่ความรักของคุณมันเป็นรักที่เป็นคนระดับชั้นสูงอ่ะ เป็นคนระดับเจ้าคนนายคนหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับข้ามชาติอะค่ะ หรือไม่ก็เป็นพวกดารานักร้องนักแสดงที่โด่งดังอะหรือไม่ก็เป็นพวกนักการเมืองนักการทหารนักทางกฎหมายนักอะไรที่มันสูงสูงไง ดังนั้นมันเหมือนกับว่าความรักของคุณมันพ่วงมากับการงานและความมีชื่อเสียงคู่ของคุณน่าจะเป็นคู่ที่เป็นคู่บารมีคู่เคียงบัลลังก์คู่ที่สนับสนุนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเสียมากกว่า นะคะ แต่เหมือนกับว่าในเดือนนี้คุณจะได้ปลดล็อกความทุกข์ความอึดอัดปลดล็อกพันธนาการ การงานนะคะเตรียมชัยโยโหหิ้วเตรียมรับตำแหน่งสุขสมหวังได้เลย ยิ่งถ้าใครทำพวกสายทหารก็ดี สายการบันเทิงก็ดีข้าราชการทั้งหลายแหล่เนี่ยเตรียมสอบบรรจุได้เตรียมได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเตรียมได้โกอินเตอร์เลยค่ะ <laughs> ชื่อเสียงโด่งดังดีนะคะใครเรื่องของสุขภาพที่เคยเจ็บป่วยที่เคยเครียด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 มาก่อนน่ะสุขภาพคุณจะฟื้นขึ้นมาแข็งแรงนะแข็งแรงไม่ต้องห่วงค่ะ ใครที่เคยมีคดีความคุณจะชนะคดีความได้ปลดล็อกจากคดีนะคะจากคดีเก่าๆเหมือนกับได้ล้างคดีเก่าไปนะคะไปสู่การเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ หลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ที่เป็นงานข้ามชาติงานองค์กรข้ามชาติงานที่ต้องเดินทางไปทั่วโลกอ่ะงานที่มันต้องเดินทางตลอดเวลาแล้วสิ่งที่คุณได้มามันจะได้แบบปุบปับได้แบบไม่คาดคิดได้แบบเป็นที่คุณตัดสินใจคุณอาจจะตัดสินใจว่า ฉันจะลาออกงานประจำแล้วฉันจะไปสมัครเล่นการเมือง แล้วมันดีกับคุณไง มันถูกโฉลกกับคุณนะคะบางคนบอกว่าฉันจะลาออกจากตรงนี้ ฉันไอ้วงการนี้มันไม่สนับสนุนฉันฉันก็เปลี่ยนช่องอ่ะเปลี่ยนจากช่อง7ไปอยู่ช่อง3อย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะ หรือเปลี่ยนค่ายอย่างเงี้ยเอ้ยมันก็ถูกโฉลกกับคุณไง บางคนอาจจะไม่ถูกโฉลกกับ การแสดงแต่ไปถูกโฉลกกับมันเป็นนักร้องบางคนอาจจะเคยเป็นนักร้องมาแล้วถูกอะไรดีเขาเรียกว่าถูกคน หักหลังอะ ถูกคนใช้อำนาจในการกดคุณทำให้คุณพ่ายแพ้อย่างเงี้ยพอคุณหันมาเป็นนักแสดงเอ้าดันมีชื่อเสียงอีกถูกโฉลกอีก ดวงชะตามันจะพาคุณไป ยังไงยังไงคุณก็ได้โกอินเตอร์ได้ตำแหน่งที่แบบว่า เจริญรุ่งเรืองอะตำแหน่งที่มีชื่อเสียงมียศศักดิ์อะค่ะอย่างที่บอกบางคนอาจจะได้คู่ที่เป็น เกี่ยวกับ นักการเมืองดังๆหรือไม่ก็ในระดับเชื้อพระวงศ์อ่ะคือจะเปลี่ยนยศศักดิ์ฐานะคุณจากชนชั้นธรรมดาขึ้นไปสู่ชนชั้นระดับสูงได้นะคะ สำหรับคนลัคนาราศีธนูในเดือนนี้นะ แน่นอนที่สุดว่าจิตสัมผัสของคุณอ่ะมันจะบอกคุณว่าคุณจะได้ ให้คุณเชื่อในจิตสัมผัสนั้นนะคะ แถมให้อีกใบหนึ่งความรักของคุณมีเข้ามานะคุณจะได้พบหนุ่มรูปงามหรือสาวหนุ่ม ผู้หญิงสาวสวยเลยค่ะเป็นคนที่มีอำนาจแต่เขาจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงขี้อีโก้ขี้บังคับขี้ควบคุมแล้วเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ของตัวเองอ่ะมีชีวิตที่เป็นอิสระแบบ เขาเรียกว่าไงดีอ่ะไม่ชอบให้ใคร มาจำกัดขอบเขตในชีวิตเขาอ่ะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง นะคุณจะไปเจอคนคนนั้นเป็นคนเด่นดังและมีชื่อเสียงเขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะเอาเป็นว่าเป็นเดือนที่ความรักก็ดี โดยเฉพาะการงานโอ้โหการงาน เด่นดังมากๆมากๆเลยนะคะ ถ้าวันนี้คุณยังเรียนหนังสืออยู่แล้วหน้าตาคุณดีเสียงเพราะแม่หมอแนะนำว่าเข้าวงการเลยค่ะ ไปเดินแถวไหนนะแถวสยามหรือแถวที่ไหนนะที่เขาจะมีคนมา แมวมองอะเยอะๆอะ หรือไม่ก็ลองไปสมัครพวกแข่งร้องเพลงอะค่ะ เชื่อว่าคุณจะไปได้อะค่ะคุณเหมาะกับวงการนี้โดยเฉพาะคนลัคนาราศีธนูเนี่ยนะ เป็นเดือนที่คุณจะสุขสำเร็จสมหวังอะทีนี้มาดูสักหน่อยดีกว่าว่า ไพ่พระพิฆเนศมีอะไรอยากจะบอกคุณไหม ดูหน่อยสิ เป็นเดือนที่ไม่ต้องห่วงนะความอึดอัดความชั่วร้ายคนที่คิดไม่ดีกับคุณสิ่งที่มันไม่ดีกับคุณมันจะถูกพัดทิ้งออกไปหมดเลยอ่ะมันจะกลายเป็นแค่ The Sun กับ The World เข้ามานี่ก็จบปิ๊งละอะไรอะไร The Moon ทั้งหลายมันก็กระเด็นออกไปหมดแล้วอะค่ะ เป็นชีวิตที่เขาเรียกว่า วาสนาบุญหล่นทับหรือเปล่า เนาะวาสนาคนมันจะเด่นจะดังจะรุ่งจะเรืองอะอะไรมันก็ฉุดไม่อยู่ใครมันก็ห้ามไม่ได้ ใครมันก็ขวางไม่ได้ประมาณนั้นนะคะ ดูซิว่าไพ่พระพิฆเนศมีอะไรอยากจะแนะนำถึงคุณไหมอุ้ย ไพ่กระเด็นออกมาเอง Innocent นะคะแล้วมีอะไรอีกไหม รู้แจ้งตรัสรู้โอเคเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณน่ะเป็นคนที่มีจิตสัมผัสที่สูงคุณลองใช้จิตที่บริสุทธิ์ของคุณนะคะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ไม่เคยมีพิษมีภัยกับใครนะ แต่คุณเป็นคนที่โดนเขารังแกข่มเหงมาตลอดคุณเป็นคนตรง คุณเป็นคนที่ มีคุณธรรมสูง เป็นคนที่ไม่เคยยอมใครเป็นคนที่ไม่หักหลังใครเป็นคนจริงอ่ะเป็นคนจริงดังนั้นคุณจะเป็นคนที่มีคนนับถือเยอะ และด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ของคุณนะคะคุณจะนำพาให้คุณไปสู่ความมีชื่อเสียงความเด่นดังความเป็นที่ยอมรับของผู้คน นะยอมรับของผู้คนแล้ว คุณน่ะ ใช้จิตสัมผัสของคุณเองนะ คุณลองเข้าถึงจิตวิญญาณของคุณนะลึกๆของคุณน่ะคนลัคนาราศีธนูค่ะคุณจะมีจิตสัมผัสที่ค่อนข้างจะสูงนะคุณจะรู้ได้ว่าดวงชะตาของคุณมันกำลังจะรุ่งโรจน์ แล้วนั่นเขาจะบอกทางคุณว่า คุณควรจะออกจากที่จุดนั้นแล้วไปทำอะไรถ้าเซนส์ของคุณบอกว่าลาออกจากงานเลย เข้าสมัครการเมืองเลยพรรคไหนก็ได้ สมัครตำแหน่งอะไรก็ได้หรือถ้ามีคนมาชักชวนไปเลยค่ะเซนส์ของคุณแนะนำคุณให้คุณไปเลยนะคะเพราะนั่นหมายความว่าองค์คุณมาสื่อให้คุณรู้ให้คุณเข้าสู่ตรงนี้ ถ้าเซนส์คุณองค์คุณบอกว่า เตรียมกระเป๋าเตรียมเดินทางคู่ครองคุณจะมาแล้วเป็นคนร่ำเป็นคนรวยเป็นคนมีชื่อเสียงคุณจะต้องไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแพ็คกระเป๋ารอเลยค่ะ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะเขาบอกแบบนี้ ภารกิจทางจิตด้วยนะเขาบอกว่า สิ่งที่คุณทำไม่ว่าวันข้างหน้าเนี่ยคุณจะมีตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนมีชื่อเสียงที่โด่งดังขนาดไหนเขาอยากให้คุณองค์เขาอยากให้คุณแบบว่า ดูแลคน ปกครองผู้คน ด้วย จิตที่มันมีเมตตานะคะ อย่าหลงอย่ายึดติดในอำนาจใดๆที่คุณจะได้มาเพราะคุณอาจจะได้ก้าวขึ้นสู่ระดับสูงสูงเลยก็เป็นได้แต่เมื่อยิ่งคุณสูงเท่าไหร่ให้คุณมีธรรม คุณธรรม คู่กับเมตตาธรรมมากๆแล้วสถานะความมีชื่อเสียงของคุณน่ะความโด่งดังของคุณน่ะมันจะยั่งยืนตลอดไปได้นะคะมันจะไม่มีใครมาล้มมาล้างอะไรคุณได้ โอเคเนาะ ไพ่เขาบอกมาองค์เขาบอกมาลักษณะแบบนี้เหมือนกับว่าถ้าคุณได้มั่งมีคุณมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วคุณจะต้องอยู่ในทางธรรมด้วยนะคะจิตยังคงอยู่ในทางธรรมเสมอแล้วความดีงามจิตที่ดีงามของคุณมันจะทำให้คุณชีวิตรุ่งเรืองไปได้ตลอดนะคะเขาบอกมาแบบนี้นะโอเคค่ะก็รับพลังงานหน้าไพ่ตามนี้เนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ